LMIofThailand โดยกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน อี พี นี้ขอเสนออาชีพมาแรง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Influencer คือบุคคลที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Instagram TikTok หรือ YouTube มีอิทธิพลต่อความคิดเห็นพฤติกรรม และการตัดสินใจซื้อของผู้ติดตาม ลักษณะงานเป็นตัวแทนของบุคคลธรรมดาทั่วไปที่จะรีวิว หรือพูดถึงสินค้าบริการต่างๆ อย่างตรงไปตรงมา เพื่อรักษาความสัมพันธ์ระหว่างอินฟลูเอนเซอร์กับคนที่ติดตามอยู่ ปัจจุบันมีอินฟลูเอนเซอร์มากมายหลายด้าน เช่น ด้านความงาม ด้านการท่องเที่ยว ด้านแฟชั่น ด้านอาหาร รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม ดนตรี ภาพยนตร์ และรวมไปถึง เซเลบริตี้ คนดังที่ออกสื่อโซเชียลเป็นประจำ ประเภทของอินฟลูเอนเซอร์ การแบ่งประเภทของอินฟลูเอนเซอร์จะแบ่งตามจำนวน follower หรือจำนวนผู้ติดตาม ซึ่งแบ่งได้ดังนี้ Nano Influencer จำนวนผู้ติดตาม หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น เหมาะสำหรับเข้าถึงผู้บริโภคในแบบใกล้ชิด สามารถเป็นที่จดจำในหมู่เพื่อนผู้ติดตาม และมีความน่าเชื่อถือต่อบุคคลรอบข้าง Micro Influencer จำนวนผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น เหมาะสำหรับเข้าถึงผู้บริโภคได้ใกล้ชิดในจำนวนปานกลาง การทำคอนเทนต์สามารถกระจายไปยังกลุ่มคนจำนวนมากขึ้น Mid-tier Influencer จำนวนผู้ติดตาม ห้าหมื่น ห้าแสน เหมาะสำหรับเป็นบุคคลที่เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการสร้างตัวตน หรือคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ สามารถโปรโมทไปยังคนจำนวนมาก Macro Influencer จำนวนผู้ติดตาม ห้าแสนหนึ่งล้านเหมาะสำหรับเป็นบุคคลที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเหมาะกับการโปรโมทคนจำนวนสูง สามารถสร้างการรับรู้ไปบนโซเชียลมีเดียได้ชัดเจนมากขึ้น
แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ติดตามเราได้ที่